สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกคนครั
สวัสดีครับ
บ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน ที่ไหนครับ
บ้านหนองเขาอ่อน
หนองเขาอ่อน
<laughs> เขา
เขาอ่อนนี้พี่โจหรือเปล่า <laughs> แล้วเจ้าของสวนอ่อนหรือแข็งครับ
อ่อนบ้างแข็งบ้าง
<laughs> อ่อนบ้างแข็งบ้างไปตามอารมณ์นะโอเคนะครับ เปิดเทปมาเราก็เห็นด้านหลังนี่คืออะไรครับ
ทุเรียน
ทุเรียน ป่าละอู คนละที่
คนละที่
แก่งกระจานเขาบอกว่าทุเรียนป่าละอูกับแก่งกระจานนี้คือศึกสองด้านเลยเขาบอกว่าละอูก็อร่อยแก่งกระจานก็อร่อย
ครับ
สรุปแล้วอันไหนอร่อยกว่ากัน
แกงอาจารย์อร่อยกว่า
เจ้าของสวนอร่อยกว่า <laughs> ที่เห็นด้านหลังนะครับ เพื่อนๆครับ เห็นด้านหลังคือ ทุเรียนพันธุ์อะไรครับ เจ้าของสวนสวัสดีครับ
หมอนทองครับ สวัสดีครับหมอนทอง
หมอนทอง ใครที่ขาดหมอนหนุนนำอยู่ คุณมาเอาไปหนุน <laughs> หนุนไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่หมอนแบบนั้นนะอันนี้มันคือหมอนทองมันมีหนาม ขออนุญาตถามครับ เจ้าของสวนชื่ออะไรครับ แนะนำกับท่านผู้ชมหน่อยฮะ
เฮียฮู้ครับ
เฮียฮู้
ครับ
เขาเรียกเฮียฮู้
ครับ
ทำสวนมากี่ปีก่อนหน้านี้เป็นประกอบอาชีพอะไรครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเขา อาชีพเดิมมาทำนา
ทำนา
ขึ้นมาทำไร่อยู่เมื่อปี 2531 30 กว่าปีแล้ว
อ๋อ 30 กว่าปี จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ที่ปลูกอะไรบ้างครับเฮียฮูปลูกอะไรบ้างในนี้
แต่ก่อนก็มะนาวทีนี้เป็นไม้เป็นผลไม้มาแล้ว
โอ้เป็นผลไม้เมื่อก่อนก็ปลูกมะนาวเนาะEP ที่แล้วเราก็ไปมะนาวมานะครับ ก็คุณเล็กพาไปไร่ของคุณนกทีนี้ ใครเป็นคนมาแนะนำเฮียฮู
คิดเองเลยเนี่ยทุเรียนเนี่ยเมื่อก่อนที่เข้ามาอยู่ที่นี่ทีแรกมันมีทุเรียนเก่าอยู่ต้นในแปลงเนี้ย
อ๋อ
เขาปลูกไว้ดั้งเดิมมันมีต้น
เมื่อตั้งแต่ปีไหน
31
ปี 31 สวนนี้ก็คือเป็นอาจจะเป็นของคุณพ่อคุณแม่
มีทุเรียนเก่าอยู่ต้น พ่อแม่
แล้ว
ขนุนเนี่ยอะไรเต็มหมดเลย
เฮียฮูเคยทำสวนมาก่อนไหม
ผมไม่เคย เอามาคิดค้นเอาที่นี่แหละ
เอาเหรอ
คิดไปเรียนรู้ไป
ท่านผู้ชม ผมดูหน้าเห็นตอนแรกนึกว่าพระเอกหนัง แบบรุ่นมิตรชัยบัญชา นึกว่าพระเอกหนังรอไหมฮะรอไหม รอนะ ถามไปถามมาบอกเคยมีคนมาท้าบทามไปเล่นหนังด้วยใช่ไหม
หนังและอดีต
อดีต
อายุ18นี่เป็นรุ่นเคย
โอ้โห นี่ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
63ครับ
63รอไหมครับรอไหม
63
ยังรออยู่นะถ้า18ตอน18จะขนาดไหนเนี่ย โอ้โหผมคงสู้ไม่ได้ท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์นี่เฮียฮูเนี่ยนะครับว่า ใครเป็นคนไปแนะนำให้รู้จักกับบีโกกับแร่ ใครครับ
นี่คนนี้ครับ
คนนี้เหรอโอ้ เอาผมมือให้คุณเล็กหน่อย
อะไรครับ
คุณเล็กเป็นคลังอำเภออะไร แก่งกระจานท่านผู้ชมนี่คือเจ้าของคลังตัวเป็นๆเลยนะครับที่ลงพื้นที่มาแล้วก็มารู้จักเฮียฮูตอนแรกขออนุญาตสัมภาษณ์เลย คุณเล็กมาบอกเฮียฮูเชื่อไหม เชื่อไหมบอกท่านผู้ชมหน่อย
ยังไม่ชาติเอาของลงไว้แต่ก็แบ่งใจใช้
เหมือนมายัดเยียดเลยใช่ไหม โอ้โห
สั่ง 10สั่ง10เอามา20
สั่ง10ท่านผู้ชมฟังดีๆนะ สั่ง10
เอามา20
พอเฮียฮูมาเห็นที่บ้าน นับแล้วทำไมมันเกินมา10วะ เอามา20เหมือนยัดเยียด
อืม
แต่ เราก็ชั่งใจแหละเฮียฮู
อืม
เชื่อหรือไม่เชื่อตอนแรก
แต่ก็ยังไม่แน่ใจเพราะทุเรียนมันกำลังออกดอกอย่างนั้นนั่นทุเรียนเป็นดอกเลยยังไม่เป็น
ทุเรียนเป็นดอกแต่ยังไม่ออกผลลูกเล็กเนาะยังไม่ได้ออกผลแบบเล็กๆเลยเป็นดอก
ยังไม่มั่นใจแต่ ก็ใช้แปลงในแปลงบนน่ะ
อ๋อ
แปลงที่ยังไม่เป็นลูกก็ใช้ไป
แล้วคิดไหมว่ามันจะติดลูกออกผลแบบนี้คิดไหมคิดไหม
ก็ไม่คิดถึงว่ามันจะแต่จริงๆมันออกเยอะเลยนะแต่มัน
ออกเยอะเลย
เยอะเยอะมากทุเรียนไม่แน่ก็เยอะเลยแต่มันไม่มาโดนใบผล
ขอโทษนะครับ ปกติเนี่ยเฮียฮูใช้ปุ๋ยเนี่ย ปีหนึ่งอ่ะยี่ห้อส่วนใหญ่ก็คือไม่ใช่ยี่ห้อเราอ่ะ
เรือใบแล้ว โอ้ยไอ้วิทยาศาสตร์
แพงไหม แพงไหม
พันฝ่า1,400 3,400
1,400แล้วรอบหนึ่งเนี่ยซื้อกี่ถุงฮะรอบหนึ่งทั้งหมดเลยทุกทั้งพืชเนี่ยทุกพืช
ซื้อไปใช้ไปงวดนี้จะใช้5 ลูกก็ซื้อ5 ลูกไม่ได้ซื้อมาเก็บ
อ๋อ
พอร้านค้าอยู่ใกล้ๆงั้นงวดนี้จะใช้3 ลูก ก็ไปเอามา3 ลูกซื้อ
แต่ทุกรอบก็คือถุงละ50กิโล
อ่า
ก็คือประมาณ 1,400 เนาะ 1,400 5 ลูกเท่าไหร่ครับ พี่ๆ5 ลูกเท่าไหร่
5,000 7,000
5,000 7,000 แล้ว ใส่กี่รอบ ใส่กี่รอบฮะ
แต่ช่วงนี้หยุดช่วงทุเรียนเป็นลูกผมต้องหยุด พอใส่ไม่ได้ทุเรียนเนี่ยเป็นลูกเนี่ยใส่ไม่ได้เดี๋ยวเนื้อเสีย
ทั้งหมดเนี่ยในฤดูหนึ่งเนี่ย เฮียโฮใส่ทั้งหมดกี่ถุง
แต่ว่าจะเป็นเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเดือนละครั้งก็คือครั้งละ5ถุง5กระสอบเนาะกระสอบละ 50กิโลก็เอาตีไป
ปกติ ก็สอง
7,000 แล้วกัน
เดือนละ7,000 ยาฉีดต่างหากค่าแมลงต่างหาก
7,000 ไม่เกี่ยวกับค่าแมลงนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ยาโน่นยานี่ใช่ไหมฮอร์โมน
หลักแสนละ
โอ้พูดตัวเลขแล้วไมเกรนขึ้นไมเกรนขึ้นนะฮะ
ปีนึงเป็นแสนละ ปีนึงเป็นแสนละค่าลงทุนนะ
แล้วถ้าเกิดใส่ไปแล้วเฮียโฮ แล้วทุเรียนมันร่วงเคยคิดไหมว่ามันจะมีลมมีฝนมีนั่นมีนี่เคยคิดไหม
คิดเหมือนกันคิดว่ามันต้องมีแต่ไม่รู้ว่าฤดูไหนอะ
สมมติว่าทำฤดูนี้เมื่อไม่กี่วันฝนลงซะอย่างใหญ่เลยที่เป็นข่าว
จำได้ไหนอะ อืม
เจ้าของสวนหมดเลยแบบโอ้โหเสียหายไปเป็น10 ล้านน่ะกำลังจะโตกำลังจะเก็บเกี่ยว พอเจอแบบนี้รู้สึกตกใจไหม
ตกสิ
ผมถามอย่างนี้
ไม่อยากมองแล้วนะ
ไม่อยากมองเลย
<laughs> ไม่อยากดูแล้วเสียอารมณ์
พี่ภูครับเอามาให้ดูหน่อยมันร่วงเนี่ย ถามนะฮะ ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้แร่บีโก กับบีโกอีออนพัทเนี่ยไอ้กล่องนี้นะ ทุเรียนน่ะมันร่วงเยอะไหมสมมติมันเจอฝนอะไรที่เราไม่คาดคิด
มันร่วงมันอย่างนั้นมันก็ร่วง
ร่วง
มันเยอะมันต้องสะบัดมั่ง
แต่พอเราใช้บีโกกับแร่เนี่ย มันต่างไหมมันร่วงไหม
ไอ้ที่ผมมาใช้ที่หลังแล้วใช้ลูกใหญ่ๆแล้วตอนนั้นผมไม่ได้ใช้ไม่กล้าใช้ไง
ไม่กล้าใช้ท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าโทรไปหาอาจารย์ผู้ชายอาจารย์ออสอะไรนะ ผมบอกว่าใครไกลเขาให้ใหญ่อีกหน่อยนึงผมก็เลยไม่กล้าใช้นะ
อาจารย์ออสก็แนะนำแต่ว่าไม่กล้า
ผมก็เคยโทรคอยถามเป็นระยะว่า ขนาดนี้ใช้ได้อย่างขนาดนี้ใช้ได้อย่างเนี้ย ขอก็บอกให้มันใหญ่อีกหน่อยนึงแล้วมันเป็นเพราะอะไรแต่พี่สอนบอกว่าเขาใช้ลูกเล็กลูกเลี่ยมเลย พี่สอนเจอพี่สอนนะเจอพี่สอนงานก็มันเกินนะ
ครับ ทีนี้พอใช้
ว่าช่วงดอกลูกขนาดนั้นเขาไปชี้เขาว่ามันหลุดหมดเลยอ่ะ
เหรอ
มันเป็นไปได้ไหม
ผมว่ามันน่าจะไม่เกี่ยว นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาของเราเทปเราก่อน
เจอพี่สอนบอก
พอใช้บีโกกับแร่ ทุเรียนของเฮียฮูเนี่ยมันหลุดร่วงเหมือนเดิมไหม
ตอนนี้มันหมดแล้วหมดฤดูหลุดแล้วไม่หลุดแล้วไม่หลุดไม่หลุดแล้วแต่
ไม่หล่นแล้ว แต่ตอนแรกก็คือไม่เชื่อ
ถ้าขนาดนี้ยังใช้ยังฉีดได้อีกไหม ถ้าเราจะสร้างผูสร้างเนื้ออะไรแบบนี้
อันนี้อีกกี่วันเก็บประมาณเดือนเกือบ2
โอ้ยยังอีกเป็นเดือนครึ่งแล้ว
เดือนเนาะ
แบบนี้ก็2 เดือน
ถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้บำรุงแค่ครั้งสุดท้ายพอแต่ไม่ต้องเยอะ
นะ
ใส่1ช้อนอิงต่อน้ำ20 ลิตร
ผมจะมาพ่น
มาพ่นทีนี้ไม่ต้องพ่นลูกก็ได้พ่นตรงไหนครับ วิธีการทุกคนดูนะฮะวิธีการก็คือ เอาแร่เนี่ยหวาน
อ๋อแวะแร่หวานได้ใช่ไหม
เอาแร่หวานบริเวณจากโคนต้นนี้ช่วงแขนประมาณเห็นพุ่มมันไหม
เห็นไหม เห็น
เห็นพุ่มมันไหม
หวานไปเนี้ย
ภาษาพี่อะไรนะ ภาษาของพี่นกใช่ไหมบอกว่าจ้วงใช่ไหมจ้วงก็คือ เอามือครับท่านผู้ชมเอามือจ้วงเข้ามาแล้วก็โปรย
สาด
คือหวานนะ ให้มันรอบพอเสร็จปั๊บเฮียฮูเอาบีโกอิออนพาร์ทผสมน้ำ
ฉีดรถ
ฉีดลดให้มันโดนกับเม็ด ไม่ต้องไปฉีดแล้วไอ้ผลมันไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่เกี่ยวแล้ว บำรุงมันเดี๋ยวมันจะกินของมันเองโดยอัตโนมัติครับ ไม่ต้องมาฉีดผลแล้ว
ไม่ทำลายเนื้อไม่
ไม่เกี่ยวแล้วครับ
เป็นไรใช่ไหม แต่ว่าถ้าขนาดนี้ถ้าปุ๋ยเคมีใส่ไม่ได้เลยนะ
ไม่มันจะทำให้ภูแน่น
มันทำให้เนื้อ มันจะทำให้เนื้อห้าวเสียไปเลยนะถ้าเคมีใช้นะ
บีโกกับแร่เราถ้าสารอาหารธาตุมันครบมันดูดขึ้นมาใช่ไหม
ยิ่งใจตัดเลยมันก็ใส่ไม่ได้เลยนะ
มันดูดขึ้นมาใช่ไหมครับท่านผู้ชมมันดูดขึ้นมามันก็จะไปตามกิ่งครับไปตามกิ่งไปที่ขั้ว
แต่ว่า
เพราะอีออนพลัสเรามันมีตัวแคลเซียมด้วยมันเลยทำให้เส้นใยของตัวทุเรียนอ่ะ มันเหนียว
นี่ขนาดนี้ยังใหญ่อยู่นะเนี่ย
มันเหนียวนะครับมันเหนียว
ขนาดเดือนครึ่งนะเนี่ยพอจะตัดเนี่ย
แล้วภูมันจะใหญ่
มันจะต้องใหญ่นะ
ถ้าเราใช้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับท่านผู้ชม ภูมันจะเสมอกันมาก
ไม่ได้ใช้ตอนเริ่มแรกไม่ใช้ไม่กล้า
เดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวลองใหม่ครับลองดูว่าที่ผมพูดมันจริงไหมท่านผู้ชมไม่ต้องเชื่อ นี่คือการลองดูว่ามันจริงไหมแล้วตอนนี้เยโฮเขาลองมาแล้ว คือเห็นผลแล้วแต่ยังไม่แน่ชัดว่าตอนแรกจะใช้ไหม ถ้ารู้อย่างนี้จะใช้ไหมครับฤดูกาลถัดไปเก็บเกี่ยวแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช้ปรบมือครับ นะฮะแล้วมาดูกันว่ารอบต่อไปที่เฮียฮูเก็บผลผลิตหมดแล้วเนาะ ทุเรียนไม่ว่าจะเป็นหมอนทองหรือชะนีที่อยู่ในไร่ของเฮียฮูดูซิว่ามันจะเห็นผลมากกว่าเดิมไหม ทุกคนถ่ายรูปไว้นะครับ
แต่ว่าเนี่ย ถ้าผมเอา แร่ธาตุหวานได้เลยใช่ไหมนะลูกขนาดเนี้ย
หวานได้เลยครับหวานได้เลยครับ
ไม่ทำลายเนื้อไม่ทำลายเลย
ไม่ทำลายเนื้อครับมันจะกินของมันบำรุงโดยอัตโนมัติ
แล้วก็ไอบิโกพงใส่เป้ฉีดเลือดที่ปุ๋ย
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเราต้องทำน้ำหนักและทุเรียนเราเรือน้อยลูก
ใช่มันต้องทำน้ำหนักเพราะว่า
พอทุเรียนเราเรือน้อยลูกเราต้องทำน้ำหนักแล้วเราต้องทำให้เยอะ
ตัวบีโกของเรามันเร่งนะครับท่านผู้ชม
มันเราต้องทำน้ำหนักแล้ว
ฉีดพ่นตรงไหนมันใหญ่ยาวโดกตรงนั้นแสดงว่าภูมันจะใหญ่ไหม ใหญ่ไหมมันจะแน่นมันจะกรอบน้ำหนักจะดี
ไม่หรอกมันใช้ไม่เท่าไหร่หรอก
เดี๋ยววันที่เฮียเก็บเกี่ยวเฮียลองเฉาะสักลูกหนึ่งแล้วถ่ายเป็นคลิปหน่อย
เพราะว่า
วันที่เฉาะนะ
ผมลองเฉาะกินไปลูกแล้วนะผมทานไปข้างบนนะ แต่เนี้ยตอนเนี้ยผมจะเลือกใส่เฉพาะต้นเป็นลูกนะ
เดี๋ยว โอเค
จะรีบทำต้นที่มีลูกที่ไม่มีลูกก็ปล่อยไปก่อน
โอเค เห็นไหมครับ
คอยไปบำรุงของกัน
นี่แหละครับท่านผู้ชมมาดู
จะเลือกใส่ผมต้นที่มีลูก
กล้องมาดู นะครับ
แต่นี่ว่ากลัวมันจะทำลายไอ้พวกนี้
ไม่เกี่ยวครับแร่เรามันเป็นแร่ธรรมชาติยิ่งดีครับช่วงที่เขากำลังจะเร่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่างลูกอย่างนี้นะ
เนี่ย มันต้องใหญ่ขนาดเลยเนี่ย
ลูกมันกำลังสะสมอาหารเพื่อไปเลี้ยงไอ้ตรงภูของทุเรียนแล้วมันจะไปขยายผลให้ผลมันโตขึ้นมันต้องการทำน้ำหนักตอนนี้ไอ้ตัวแร่เรากับบีโกเนี่ยมันดีสุดๆแล้วมันจะไปเร่งตรงนี้ให้มันสมบูรณ์ขึ้น
อีกเกือบ2 เดือนนะลูกเนี่ย อย่างนี้เราไม่ฉีดละ
ไม่ฉีดก็แค่เราหว่านกับ
ไม่ฉีดลูกละ
ไม่ฉีดแล้วไม่ต้องฉีดลูกแล้วไม่เกี่ยว
ง่ายด้วย
ถ้าธาตุอาหารครบทุเรียนโตไหมครับ โต คุณลองดู ของเราอาจจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นเพราะฉะนั้นคุณลองทำดูก่อนว่าจริงเหมือนที่ผมพูดไหม โอเคไหมครับเกษตรกร
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เลย
พรุ่งนี้ใส่เลยนี่กี่วันแล้วฮะเอาห่าง
โอ้ยไม่ได้ใส่มาเป็นเดือนเป็นเดือนเดือนแล้ว
งั้นก็ใส่เลยครับงั้นบำรุงมันหน่อย
นั่นมันลูกนะแล้วมันหลุดมันเรื่อง
นะครับทีนี้วิธีการบำรุงดูนะครับวิธีการบำรุง
ออกสมพุ่มนะ
เราจ้วงแร่
สมพุ่ม
ทรงพุ่มนะนี่ประมาณถึงตรงนี้จากโคนต้นมา จ้วงมาเลยปั๊บปั๊บปั๊บต้นนี้ใส่ประมาณครึ่งกิโล ครึ่งกิโล
พอเอาไอ้นั่นฉีดด้วย
เอาไอ้นั้นฉีดด้วยพอแล้วครึ่งกิโลไม่ต้องไป
แต่ผมไม่เคยชั่งนะผมดูปริมาณ ดูเพราะว่า
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเฮียฮูจ้วงนี่ผมติดภาษาจ้วงแล้วนั่นแหละ ถ้าจ้วงอย่างนี้ใส่กี่จ้วงประมาณ4จ้วงหรือ
โล
6จ้วง หรือประมาณ6จ้วง นะครับ
ไม่
นี่คือการทำทุเรียนนะครับอาจจะกล้องดูหน่อย
มันต้องทำน้ำหนักแล้ว เพราะว่าทุเรียนเราเรือน้อยลูกเราต้องทำน้ำหนัก
ลูกใหญ่ไหม ใหญ่ไหมครับนี่ยังใหญ่ไม่สุดนะ
เนี่ยอย่างน้อยได้ 4ลูกเงี้ยน้อยได้ 700
นี่ยังใหญ่ไม่สุดนะครับท่านผู้ชมมันจะใหญ่กว่านี้อีกนะฮะ
ตัวเฉลี่ยแล้วลูกนึงได้สัก 700 นะเราก็ยังพอ
ทุกคนเดี๋ยวเอากล้องถ่ายไว้ เอากล้องถ่ายรูปทุเรียนไว้ครับเดี๋ยวพอใกล้ๆที่เฮียฮูจะเก็บเกี่ยวแล้วมาดูอีกทีหนึ่งว่าลูกมันใหญ่กว่านี้ไหม
ดีใจ ใหญ่ต้องใหญ่อยู่แล้วเนี่ยกำลังเบ่ง
ทีนี้วิธีการนะครับเดี๋ยวกล้องดูนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเลยแล้ว
วิธีการเราอยากรู้ว่าทุเรียนมันลูกใหญ่ขนาดไหนให้เฮียฮูเอาตลับเมตร
วัดรอบ
มาวัดไว้ ว่ารอบเซนมันเท่าไหร่แล้วทีนี้ตอนเก็บเกี่ยวมาดูว่าผลมันใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชมนี่คือวิธีการวัด
นะ ไอ้กระลอกนี่แก้ไขไม่หายนะ
นี่คือวิธีการวัดที่ดีที่สุดนะครับในการทำทุเรียนเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันกำลังอีกประมาณเกือบ2 เดือนเนี่ยเดือนกว่าๆมันจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็ต้องเอาตัวนี้เป็นตัวที่บำรุงมัน
เนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องเบ่งนะ
นะครับเกษตรกรจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่สำคัญครับเอาบีโกอีออนมาหน่อยครับกับแร่เรามาให้เห็นในฉากนี้หน่อย เฮียฮูมานี่ก่อนครับ นะ เดี๋ยวช่วงท้ายแล้ว เนี่ย ตัวนี้มันมีแคลเซียม นะครับมันมีแคลเซียม พืชต้องการแคลเซียมไหมครับ แคลเซียมมันจะไปยึด ทำให้ขั้วเวลามีลมมาแรงๆอะไรก็ไม่สามารถที่จะทำลายให้มันร่วงได้แล้วเพราะว่ามันไปทำให้ขั้วมันเหนียวแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าคนถ้าคนขาดแคลเซียม ข้อเข่ามีปัญหาไหมครับกระดูกมีปัญหาไหม มีงั้นพืชมีไหมถ้าขาดแคลเซียมมีไหมงั้นแร่ธาตุหรือแคลเซียมต่างๆที่มันเป็นธาตุอาหารของพืชเนี่ยมันอยู่ในนี้ครบแล้ว แค่เรามาจุดประกายมันไม่ต้องไปเร่งมันมากก็แค่ห่างกัน10 วันหรือเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งต้นเดือนปลายเดือนเท่านั้นเองครับ โอเคไหมฮะ
แบบนี้ต้องใส่หลังกับต้นอย่างต้นใหญ่ก็ต้องใส่เพิ่มอีกหน่อยไหมอย่างเงี้ยอ้ย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ต นใหญ่ก็ใส่เพิ่มยกตัวอย่างเช่นต้น20
อย่างต้นขนาดเนี้ย
ปีเมื่อกี้
เนี่ยอย่างขนาดเนี้ยอย่างเงี้ย
ต้นไหนฮะ
เนี่ย
มาไปนี่เดินตามมาช่วยถือหน่อยครับเดินตามมา มาดูนะครับมาดู เดินตามมาดูต้นใหญ่ เฮียฮูอันนี้ต้นถึง20 ปีหรือยัง
น่าจะถึงตัวเนี้ย ผมจะรอ
มาดูนะครับท่านผู้ชม มาดูนะฮะ
เนี่ ยมัน เนี่ยจะเบงไม่พอใช่เนี่ย
นี่ ต้นนี้นะครับกล้องดูนะ
แบบนี้เราต้องเบงเราจะช่วยเบงเนี่ยมันอยู่มันลูกมันเยอะ
เฮียฮูอันนี้กี่ปีอันนี้กี่ปี
20ได้20ได้นะ เนี่ยได้ถ้าเราใส่ได้
20 ปียัง ท่านผู้ชมดูนี้นะดูที่ผมพูดนะ
นี่เราจะได้เบงมันอีกใช่ไหมพอมันกินอย่างเงี้ยเราใส่สักโหลนึง
กล้องดูนะครับ นี่คือต้นทุเรียนที่อายุตั้งแต่ 10 ปีเป็นต้นไปฟังดีๆนะ
เพราะทำได้หนักๆเราจะได้กินเพิ่ม ชัวเฉลี่ยแล้วแต่ละลูกสัก7 โล
ต้นที่ 10 ปีขึ้นไป เมื่อกี้เฮียฮูถามผมว่า แล้วจะใส่แร่เท่าไหร่ ผมบอกว่าถ้า10ปีลงมาคือครึ่งโลใช่ไหม
ครึ่งโล
แล้วถ้า10ปีขึ้นไปต้องใส่กี่โล
โล พอไหม
1 กิโลถึง2 กิโลเพราะตัวนี้ต้องบำรุงมันอย่างหนักอายุมันเยอะแล้ว
เยอะที่ลมมันลูกเยอะด้วย
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเปรียบเทียบต้นทุเรียนที่อายุ10ปีขึ้นไปก็เหมือนคนแก่ แบบเคี้ยวข้าวไม่ค่อยสะดวกแล้ว
กิโลก็ได้แต่เราต้องรับประกันว่า ลูกไม่ล้นไม่สะบัดนะ
ไม่มีสะบัดครับ
อย่าให้ผมใจเสียนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอ้ยปีนี้การได้โฉเลยนะโอ้มันออก
ไม่มีฮะ
แต่ก็ยังเหลือเยอะ
ทีนี้
ก็ยังเหลือเยอะ
เฮียฮูใส่ยังไงดูวิธีการใส่นะ
วานยากำลังเลี่ยมเลยเนี่ยเหมาะเนี่ย
ที่ตักที่มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะกระป๋องที่มีหูอ่ะ ตัดให้มันโค้งอย่างเงี้ย
อ๋อปาก
แล้วเราทำเป็นกิโลนึงพอดี ตักแล้วชั่งดูเวลาเราตักจ้วงอย่างนี้ปุ๊บ หวานใช่ไหม ทรงพุ่ม บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้จากโคนต้นออกมาเลยนะ
เดี๋ยวถ้าวันนี้ฝนตกเดี๋ยววานเลยแหละ
จากโคนต้นมาอย่างนี้ ประมาณกิโลหนึ่งหรือกิโลครึ่ง
ผมไม่คนใจร้อนไงอยากจะทำเลย
เพราะอายุมันเยอะแล้ว
เยอะผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้
นะครับอายุมันเยอะแล้ว
เดี๋ยวรู้ ผมไปงาน
แล้วก็เอาบีโกฉีดยังไง
ฉีดไปที่เนื้อปุ๋ย
ไปที่เนื้อเม็ดของ
นะฉีดไปที่เม็ดปุ๋ยนะ
ไม่ต้องเอาไปฉีดข้างบนครับไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีการกินว่าลูกมันจะแน่นจะโตจะใหญ่มากกว่านี้ไหม
หนักอะได้หนัก
นะครับ สุดท้ายท้ายสุดมาทุกคนมาตรงนี้หน่อย มาตรงนี้หน่อยนะครับเราจะจบเทปนี้แล้ว EP นี้แล้วนะฮะ ที่เห็นทั้งหมดครับท่านผู้ชมคือ
แถวนี้เราตีค้างขาว
มีทั้งกล้วยอ่ะ
ใช้ปุ๋ยค้างขาวกัน
เฮียโฮมาตรงนี้ครับ มีทั้งกล้วยมีทั้งอะไรครับทุเรียนใช่ไหมยังต้นเล็กอยู่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่อายุเกือบ20 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายต้นผมเชื่อว่าฤดูกาลหน้าเฮียโฮคงจะได้มีผลผลิตที่มากกว่านี้
นะ แน่
นะครับนอกฤดูอยากได้ไหมครับ
โอ้อยากทำแย่ก็ไม่คิดว่า
อยากทำแย่แล้วอยากทำแย่แล้วนะครับวิธีการพอเฮียเก็บปุ๊บใช่ไหม
คือเราได้ชิงฝนไปแล้ว เขาฝนมาลูกเห็นเราได้ขนาดแล้ว
ผมจะบอกวิธีนะสมมติว่าเฮียเก็บไปแล้วนะ
ดูเลย
วิธีทำนอกฤดู เอาแร่มาบำรุงมัน เอาแร่มาบำรุงมันแล้วครับแล้วที่เหลือบีโกผสมน้ำถัง200 ลิตรฉีดมาที่โคนต้นเลย ที่ต้นเลยไม่ทำแบบตอนที่บำรุงให้ใหญ่นะ
มีไหว ฉีดไหวฉีดเลย ใจ
ก็ฉีดมาที่ต้นเลยครับทีนี้ ฉีดให้มันโดนต้น
แต่ผมฉีดได้ผมฉีดต้นด้วยฉีดแต่ละต้นเลย
ไม่ต้องเดี๋ยวขบวนการมันอ่ะเดี๋ยวมันจะดูดซึมไปกินเอง
เหรอ
ใช่ครับ ภายใน1 นาทีฉีดตอนไหนครับท่านผู้ชม ตอนเช้าประมาณ6
เช้า
โมงไม่เกิน 11 โมง ฉีดได้เลยหว่านแร่ได้เลยจะเอาต้นเดือนก็ได้ปลายเดือนก็ได้แล้วแต่ขอเป็นช่วงเช้า
จะกลับไปได้กี่โมงนะ
ตัวนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่า
เนี่ย
อย่าเพิ่งไปฮะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ก่อนสำหรับวันนี้ เฮียโฮบอกท่านผู้ชมหน่อยว่า ในฐานะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนมั่นใจไหมตั้งแต่ใช้บีโกกับแร่มา
มั่นใจแล้วมั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้วฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนะครับอ่ะเข้ากล้อง
เอามา
ฝากยังไงว่าอยากให้เกษตรกรลดต้นทุน หรืออะไรที่เฮียใช้มาที่คุณเล็กมาแนะนำแล้วเห็นผลน่ะ
อ๋อ
อ่ะบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ ก็หันมาลดต้นทุน
อ๋อให้เกษตรกรทุกคนที่ ทำเกษตรนี่หันมาลดต้นทุน
ครับผม แล้วซื้อวันนั้นน่ะ ถุงเท่าไหร่ฮะ ที่คุณเล็กมาบอก
138
438ซื้อไปกี่ลูกแล้วนะครับ
40ไหมข้างหลังมันลงอีกข้างหลังอีกข้างหลังมันลงอีก20นะ40ลูก
อ๋อ จากที่วันที่เหมือนโดนยัดเยียด
ไอ้นี่สองกอง ไอ้นี่สองกองครึ่ง
จากวันที่เหมือนโดนยัดเยียด
แต่ผมให้คนเอาไปใช้ให้เอาไปใช้ก่อนนะไม่ได้คิดตังค์นะไม่มีใครไปเอาไปวะ
ไม่เชื่อ
แต่ใครก็ผ่านมาโอ้ทุเรียนสวยเว้ยใบสวยแต่บอก
เห็นไหมใบสวย
เอาไปที่
เดี๋ยวเราได้น้ำหนักเดี๋ยวเขามาใช้
ตอนนี้แถวนี้ก็คือใช้เหมือนกับเฮียฮูเหมือนกัน
ไม่มีใครใช้
ไม่มีใครใช้
คนแรกเลย
เฮียฮูใช้คนเดียวเลยเหรอ
ผมให้เอาไปใช้เอาไปแล้วเงินจ่ายทีหลังแล้วเอาไปแล้วก็เงียบไม่เห็นใครมาตามซ้ำสักคนเนี่ยข้างๆเลยบอกให้เอาไปไฟฟรีๆให้เอาไปใช้ก่อนเลยเงินกันนะก็ยังไม่มีเอาแต่เพียงแต่พูดว่าโอ้ทุเรียนนี่ใบสวยเว้ยสวยเว้ยงั้น
ใบสวยนะลูกนะ
แต่ว่าไม่ใช้
แต่ว่าไม่ใช้
แต่ก็ดีแหละพอที่นี่มันไอ้นี่มันมี
ไม่เป็นไร เฮียทำคนเดียวรวยคนเดียวก่อนเลย
ที่เนี่ย มันมีร้านค้าอยู่2-3 ร้านอย่างนั้นนะ
อ๋อร้านขายปุ๋ยขายอะไรใช่ไหมขายยา
ไอ้ปุ้ย ไอ้นี่เขาเซ็นกันได้ยังไง
อ๋อ
เขาเนี่ยเกษตรกรพอไม่มีทุนนะก็ต้องการตัวเนี้ย แรงเงินผ่อนออกมาบริษัทไหน
อันนี้ค่อยว่ากับคลังนะครับไม่เกี่ยวกับบริษัทแล้วเนาะ
เอา นั่นเนี่ย ทีเนี้ยมันติดตรงนี้
แต่วันนี้นะครับวันนี
แต่ผมก็เปิดใจให้นะแต่กันเองนะเปิดใจให้บอกเอาไป้
มาถ่ายเพื่อมาเก็บข้อมูลว่า
เราก็เปิดใจให้
เฮียฮูใช้แล้วดีเนาะจากการแนะนำของคุณเล็กแล้วก็
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ทีมงานผู้นำทุกคนที่มาวันนี้ก็เห็นประจักษ์ตาแล้วว่า จากที่มันเคยหลุดล่วงไปใช่ไหมพอใช้แร่กับ บีโกร อีออนพลัส เราปุ๊บเนี่ยมันแข็งแรง
แต่จริง
มันขั้วเหนียว นะครับแล้วใช้แล้วดีเห็นผลนะครับก็อยากจะฝากเกษตรกรนะฮะผู้ปลูกทุเรียน
อันนี้ก็เลยเยอะนะ
ทั่วประเทศเลยนะครับท่านไม่ต้องเชื่อหรอกวันนี้แต่ถ้าท่านดู
แต่ขั้วเหนียว
EP นี้แล้ว EP ของทุเรียนเนาะเห็นแล้วแบบที่เห็นเนี่ยนะครับทุกคนก็ลองใช้ดูแล้วมันจะลดต้นทุนได้จริงๆเกษตรกรก็จะได้มีเงินเหลือนะครับไอสิ่งที่มันเป็นมาเราลองยกมันไว้ก่อนแล้วลองทำนวัตกรรมใหม่ๆดูก่อนวิธีการใหม่ๆดูก่อนว่ามันเห็นผลจริงไหมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณผู้นำทุกท่าน นะฮะขอบคุณผู้นำทุกท่าน
ครับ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 
ค่ะท่าน
ขอบ
MD ค่ะถ้าสมมติคนจะสนใจติดต่อได้ผ่านคลังไหนอยู่ตรงไหน
คลังไหนแนะนำหน่อยว่าคลังไหนชื่ออะไรอยู่อำเภออะไร
อย่างนี้ ทางอำไพ
อันนี้คุณอำไพทองคำค่ะ
ครับ
อยู่คำแก่งกระจานค่ะข้างแก่งกระจาน
คลังแก่งกระจานต่อมา
อ้าว
เปิดหน้า
ออฟค่ะคลังท่ายางค่ะ
คลังท่ายาง
อ้าวสุดยอด
สวัสดีค่ะ วันเพ็ญค่ะ
คลัง
ครับ
ทางบ้านลาดค่ะ
ไหนครับ คลังบ้านลาด
อ๋อนี่บ้าน
คลังบ้านลาด
ว้าว
ค่ะ
อ้าวเอาทางนี้ครับ
สวัสดีครับ
คลังไหนครับ
คลัง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ว้าว
อ๋อ
ว้าว
ปรบมือหน่อย
ว้าว
ประจวบนี่ปูอะไรกันนะสับปะรดประจวบใช้ทำ
ประจวบอำเภอเมืองนะครับสำหรับผมต้องในนามบริษัทเดบอสนะครับอินเตอร์เทรดนะครับบีโกรเราเขียวไปทั้งแผ่นดินแน่นอนดังปณิธานที่ท่านประธานได้พูดไว้ว่าอยากให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนแล้วก็ช่วยแม่ธรณีไม่ต้องมานั่งอุ้มเอาสารพิษนะครับต่างๆลงไปในชั้นดินของเรานะครับก็วันนี้ขอบคุณเจ้าของสวน
ครับผม
เฮียฮูมากๆที่ให้เกียรติได้มาสัมภาษณ์เนาะนะครับเดี๋ยวเรามา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมพูดนะครับทุกคนพูดเหมือนเดิมนะ
ครับผมจำไม่ได้
เกษตรอินทรีย์ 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 ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแน่นอนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถ้าท่วมแล้ว